สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการช่างใจทางช่องช่างใจและ108 แชร์นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องและทดลองใช้ ถ้าเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าแลบแห้งเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเช่นกันนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการนำไปติดตั้งบนยอดเสา แล้วก็เปิดการใช้งานตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ มันก็คือ JD นะครับ Jindian Solar Street Light นะเป็นไฟ UFO นะครับ เอาไว้ติดให้แสงสว่าง ถ้าตามชื่อ Street แปลว่าถนนใช่ไหม แต่ว่าจริงๆ แล้วเราก็ไปติดที่ไหนก็ได้นะ ตามสวนเลือกสวนไร่นาอะไรยังไงก็ได้ เพราะว่ามันเป็น solarcell นะครับ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์อยู่แล้วอะไรเงี้ย คือไม่ต้องแบบอาศัยสายไฟฟ้าจากการไฟฟ้าอะไรต่างๆ ใดๆรูปทรงมันจะเป็นเขาเรียกว่า UFO เนาะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นอันที่ 2 แล้วนะครับ แต่ว่าอันแรกอ่ะเราไม่ได้แกะกล่องใช่ไหม เพราะว่าถ้าได้ดูคลิปนะครับ ก็คือพี่เขยเราสั่งมา แล้วก็ทำการติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทำการแบบรีวิวย้อนหลังนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือเราได้รับการสปอนเซอร์จากร้านนี่ <laughs> ร้านชื่อว่า Sunlight Factory นะครับ หา search หาได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้รับบริการดีๆ จากร้านนี้นะครับ จริงๆร้านเขาไม่ได้ผลิต solarcell UFO ยี่ห้อนี้เองนะครับ ก็จะมีหลายร้านที่จำหน่าย solarcell ยี่ห้อเดียวและรุ่นเดียวกันนี้นะ จริงๆ ร้านเขา brief มาให้เราอะทำคลิปให้สั้นภายใน 1 นาที ซึ่งเมื่อกี้เราก็ถ่ายไปแล้ว 1 นาทีไม่ได้ <laughs> มันอยู่ที่5 นาทีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปตัดต่ออะไรมันก็คงดีขึ้นนะครับ แล้วคราวเนี้ยเราก็อยากจะให้เครดิตทางร้านแบบเต็มๆอะไรเงี้ยซึ่งมันทำไม่ได้ให้1 นาทีไม่ได้ เราก็เลยต้องทำคลิปแยกเป็นแบบยาวๆนะครับ ถ้าเราซื้อจากทางร้านนะครับ ก็จะมีการบริการที่ดีนะครับหนึ่งก็คือการประกันของเสียภายใน 7 วันเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับสองก็คือประกันซ่อมฟรีภายใน 1 ปีนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ทางร้านจะทำการจัดส่งของใหม่มาให้เย้ คุณสมบัติข้อดีของ JD หรือว่า Jindian นะครับที่เป็นมาตรฐานเดียวกันอยู่แล้วก็คือจะมีแบตเตอรี่นะครับที่เก็บพลังงานไว้ให้กับหลอดไฟส่องแสงสว่างได้จนถึงเช้า1นะ2ก็คือมีรีโมทการใช้งานมาให้นะครับ3ก็คือมี Light Sensor นะครับก็คือเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงสว่างภายนอกนะคือถ้ามันตรวจจับว่ามีแสงสว่างภายนอกอยู่อะไรเงี้ยน้องก็ยังไม่ติดขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะแต่ว่าถ้าแบบเซ็นเซอร์เขาตรวจจับว่าแสงมันมืดแล้วอะไรเงี้ยมันเริ่มมืดแล้วมันก็จะติดขึ้นมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราถ้าเกิดเราอยากให้มันติดตอนนี้ก็ใช้รีโมทกดปุ่ม on ได้เลยนะครับ force ให้มันติดขึ้นมาเลยแต่จะติดเพื่ออะไรล่ะก็มันสว่างอยู่ <laughs> นะแล้วก็3 หรือ4วะจำไม่ได้นะมี motion sensor ก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับคือถ้าเกิดว่าตอนที่ไม่มี คนสัตว์สิ่งของเดินผ่านนะครับเคลื่อนไหวรอบๆผ่านเนี่ยไฟแสงสว่างจากไฟเนี่ยมันก็จะออกมาในระดับต่ำนะครับระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่ามืดไปเลยนะ พอแบบมีการเคลื่อนไหวของคนสัตว์สิ่งของผ่านนะครับมันก็จะสว่างขึ้นมาแบบเต็มที่นะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ พลังงานในแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ยาวได้จนถึงเช้านะครับโอเคเล่าให้ฟังไปแล้วคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง <laughs> รอบ2กันดีกว่านะครับในกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับมีโฟมกันกระแทกมาให้ด้านหนึ่งนะเราไม่แน่ใจว่าตอนแรกมันอยู่ด้านนี้หรือด้านนี้สักอย่างนั่นแหละนะ <laughs> ถ้าร้านที่ใส่ใจในคุณภาพของสินค้าหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็จะมีการตรวจสอบสินค้าก่อนที่จะส่งมาถึงมือลูกค้านะครับดังนั้นมันจะมีการแกะกล่องก่อนนะครับถ้าพบว่าเอ้ยมีร่องรอยของการแกะกล่องอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องแบบโวยวายนะครับว่าเอ้ยถ้าไม่มีรอยแกะอะไรเงี้ยนะ อ่ะโอเคนะครับนี่เป็นด้านบน ของตัว solarcell นะครับขนาดก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ใหญ่อยู่นะฮะด้านบนของตัว solarcell นะครับก็จะมีแผ่นรับแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็แปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นกระแสไฟฟ้าแล้วไปเก็บอยู่ในแบตเตอรี่นะครับที่อยู่ตรงกลางส่วนด้านล่างก็จะเป็นไฟนะครับไฟอันเนี้ยมันจะมีหลายหลายดวงมากเลยเนาะ ไม่ทนนับอ่ะแต่ว่าถ้าจะให้นับเป็นโคมนะครับก็จะมีอยู่1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
14 โคมนะครับอันนี้จะเป็น รุ่นปรับปรุงรุ่นพัฒนาแล้วคือก่อนหน้านี้มันจะมีแบบ1โคม2โคม3โคม4โคมหรือ5โคมอะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะมีแกลบหรือช่องว่างสีดำๆนะครับทำให้ ไฟ UFO อันนั้นๆเนี่ยส่องสว่างได้ไม่เต็มที่เพราะว่าหลอดไฟมันน้อยนะฮะโอเคอ่ะเราก็จะมีปุ่มตรงนี้เขาจะเขียนว่า Solar Street Lamp Series นะครับแปลว่าอะไรล่ะ Solar เนี่ยแปลว่าดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ถนนหลอดไฟ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะแล้วก็ Radar Induction Radar Induction ก็คือ motion sensor นะครับ เดานะ เราเดาไว้แล้วรอบหนึ่งนะ แต่เราเริ่มมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คืออันนี้เป็น motion sensor เป็นเซนเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับของคนสัตว์สิ่งของต่างๆนะ โอเคอ่ะแล้วก็ด้านในกล่องนะครับจะมี พวกน็อตต่างๆนะครับ เอาไว้ให้ทำการติดตั้งใส่กับหัวเสานะครับ คือมันติดตั้งได้ง่ายมากนะฮะเราก็แค่หาเสามานะครับ ซึ่งเสาเนี่ยอาจจะเป็นเสาไม้เสาเหล็กเสา ปูนอะไรก็ได้อะแล้วแต่ขอแค่ให้มันสามารถใส่ลงไปตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมี nut ตัวผู้กับ nut ตัวเมียบ้านเราเรียกน็อตเนาะเออนั่นแหละน็อตตัวผู้กับตัวเมีย 3 ชุดนะครับ ก็ยึดเข้าไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใส่กับหัวเสา นอกจากนั้นยังมีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยอันนี้ทางร้านเขาเน้นมานะครับ ก็คือเป็นรีโมทการใช้งานนะครับแล้วก็เขาแถมฐานมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเป็นฐาน 3A 2 ก้อนนะครับนะปุ่มบนรีโมทมีอะไรบ้างไล่จากบนลงล่างเลยนะฮะก็จะมีปุ่ม auto นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม auto แล้วจะเป็นอย่างไรอ่ะ ก็อันนี้เราจะสังเกตเห็นว่า เอ้ย ตอนนี้มันยังเป็นกลางวันอยู่นี่นา แล้วไหนบอกว่ามี เซ็นเซอร์ เปิดปิดการทำงานอัตโนมัติสัมพันธ์กับแสงสว่าง ในสิ่งแวดล้อมใช่ไหมแสงขาวจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมแล้วอันนี้มันติดมาได้ไง เพราะว่าตอนนี้เซ็นเซอร์วัดแสงอ่ะมันอยู่ข้างล่าง เออนะฮะมันก็เลยติดขึ้นมาเนาะถ้าเกิดว่าไม่เชื่อนะ เราจะยกมันขึ้นมานะครับ แล้วสังเกตนะ เดี๋ยวมันจะดับ เห็นไหม อะไรอย่างนี้ <laughs> เชื่อยังว่ามี ตากล้องต้องเริ่มจากตากล้องก่อนนะฮะอ่ะแล้วก็จะมีปุ่มตั้งเวลานะครับ3เปิด 3 ชั่วโมง เปิด 5 ชั่วโมงอ่ะมันจะมีการกระพริบทุกๆการกด เพื่อให้เรารับทราบว่าอ๋อมันได้รับสัญญาณแล้ว มันได้รับคำสั่งแล้วที่เรากดไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มแสง รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นสูงสุดละ แล้วก็ลดแสงนะครับ มีแค่ 2 ระดับ เพิ่มแสงลดแสงเนี่ย ถ้าเดาไม่ผิดปุ่มเพิ่มแสงก็คือตอนที่มันตรวจจับการเคลื่อนไหวของคนสัตว์สิ่งของได้ ปุ่มลดแสงก็คือตอนที่มัน ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวผ่านนะครับ มันก็จะอยู่ในระดับลดแสงเนี่ยนะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มเรดาร์ เรดาร์ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เดี๋ยวตากล้องนิ่งๆก่อนนะ มันจะดับใช่ไหม ลูมอสนะ <laughs> มันเห็นอยู่เนาะว่าสว่างแล้วก็ dim ลงอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะ นี่แหละปุ่มเรดาร์เรดาร์ก็คือ motion sensor จริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ auto ก็คือไฟเปิดปิดตามแสงสว่างจากภายนอกนะฮะ เอ๊ะทำไมแสงมันไม่ warm ตากล้องรู้จักคำว่าแสง warm กับแสงไม่ warm ไหมแสง warm มันจะออกส้มๆ แล้วก็จะมี cool white ก็คือ cool แปลว่าเย็นใช่ไหม white แปลว่าขาว ก็คือแสงขาวแบบเย็นๆ ก็คือแสงแบบอันนั้น <laughs> ไม่ต้องแบนไปก็ได้มันยังไม่ติดอันนั้นอ่ะอันที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นอ่ะโทนแสงแบบ cool white นะครับ แต่อันนี้เราบอกทางร้านว่าเอาเป็นแสง warm white แต่รู้สึกมันไม่ warm นะ เดี๋ยวคอยดูตอนมืดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง อย่างที่เห็นแหละนะครับ คลิปนี้เราก็อยากจะให้มันจบงานได้ตั้งแต่ตอนนี้เนาะเพราะว่ากว่าจะไปติดตั้งนั่นนู่นนี่อีก เรา plan ว่าจะติดตั้งที่ท้ายสวนนะครับ ที่ตรงบริเวณสระน้ำนะซึ่งก็น่าจะอีกหลายวันแต่เราอยากจบงานจบคลิปนี้ให้มันได้ในวันนี้ ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้รอจนติดตั้งเสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาดูแสงจริงๆนะครับของตัวโคมไฟอันนี้ตอนเย็นนี้เลยนะครับ เทียบกับอันที่ติดไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะจะได้เห็นชัดๆว่าแสงสว่างเนี่ยมันคนละโทนจริงไหมส่วนความสว่างนะครับ ความสว่างรู้สึกว่าจะเท่ากัน อันนี้ก็ เทียบเท่าหลอดไฟฟ้า 20,000 วัตต์นะอันนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าที่น่าจะต่างก็คือโทนแสง แต่เท่าที่ดูเท่าที่เห็นตอนนี้คือแบบ ไม่น่าจะต่างอ่ะเนี่ย มันเป็นแสงคูอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะพอกด on off เนี่ยคือมันต้องติดขึ้นมาปะ เรากดให้มัน on มันต้องติดเลย โดยที่ไม่สนว่าตอนนี้แสงสว่างมีเยอะหรือน้อยอย่างไรนะครับแสงสว่างภายนอกมีเยอะหรือมีน้อยฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กด auto หรือว่าเรากดไปแล้วเรากดยกเลิกก็ได้ เนี่ยมันก็ไม่ยกเลิกให้อ่ะ
งงอ่ะ กดหรือกด3 ชั่วโมง หรืออะไร อะไร อ่ะ โอเค
เดี๋ยวมาถ่ายช็อตปิดซีนปิดกันอีกทีหนึ่งตอนมืดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเอาน้องไปเก็บแสงสว่างก่อนเนาะเพราะว่าอีกครึ่งชั่วโมง5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวแสงจะหมดก่อนเนาะเดี๋ยวเอาน้องไปสะสมพลังงานก่อนอ่ะ โอเค ตอนนี้เวลา 17:56 น.นะครับ ติดไหม โอเค แสงธรรมชาติก็ประมาณนี้นะครับ หน้าหนาวนะแล้วไฟมันก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณนี้
พี่ไม่เหมือนไฟกลางวันเลย เนี่ยถ้าไม่ใช่ไฟอย่างนี้
ไฟกลางวัน
เป็นกลางวันเลยนะเนี่ย
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรายืนนิ่งๆก่อนนะ
เป็นเหมือนกลางวันเลย
ให้ไฟมันดับลงนะ จะได้เห็นว่าตอนมันหรี่แสงมันเหลือเท่าไหร่ นิ่งๆเลยนะว่าเราไม่ได้กดเรดาร์
ใช่
โอเค อ่ะขยับดิ เอาอีก โอเค ขยับอีกให้อันนั้นติดถ่ายติดอันนั้นด้วย อันนี้ด้วย ถ่ายติดสองอัน อ่ะก็แสงประมาณนี้นะครับ สรุปว่าเขาส่งมาให้ผิดนะ <laughs> เราสั่งเป็นสีอุ่นนะครับ สี warm นะ warm white นะฮะปรากฏว่ามันเป็นแสงสีเดียวกันเลยใช่ไหม พี่ดูไม่ผิดใช่ไหมเออเป็นสีแบบเขาเรียก
ใช่ใช่
cool white สีขาวเย็นฮะ
ออกเหลือง มันออกเหลืองๆส้ม
อ๋อละเหลืองละ
ๆเนี่ย
แต่ว่าก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ขอแค่ให้มันสว่างเป็นพอ <laughs> เนาะเพราะว่า นั่นแหละ คือแสงข้างนอกสีขาวรู้สึกว่าจะ feel ความรู้สึกให้ความรู้สึกที่ดีกว่าใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นข้างในบ้านในห้องนอนอะไรเงี้ย สีส้มมันจะให้ความรู้สึกอบอุ่น รู้สึกยิ่งเฉพาะหน้าหนาวอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบรู้สึกอุ่นขึ้น รู้สึกอบอุ่นนะสีชื่อมันก็บอก warm แปลว่าอบอุ่นใช่ไหมแต่อย่างที่บอกเนาะเราเริ่มชาร์จกันประมาณ 5 โมงเย็นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งมันแป๊บเดียวนะครับ มันไม่ได้ถูกชาร์จทั้งวันเหมือนอันนี้ซูมเข้าไปได้นะ ดังนั้นเนี่ย แสงตัวนี้อาจจะสว่างน้อยกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เท่ากัน
<laughs> สำหรับลิงก์ของร้านนี้นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับ ก็อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ มันจะ redirect มันจะมุ่งตรงไปที่ Shopee เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับ